ยูโรยศวรรธน์กำลังจีบคู่จิ้นร่วมช่องจริงไหม หลังเข้มหัสวีร์หลุดปาก ทั้งหล่อสวยและเก่งมากความสามารถระหว่างนักแสดงหนุ่มยูโรยศวรรธน์และนักแสดงสาวพิ้งค์พลอยประภาวดี ซึ่งทั้งคู่นับว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นร่วมช่องที่มีแฟนคลับจับทั้งคู่จิ้นกัน หลังมองว่าเคมีเข้ากันมากๆ อยู่ด้วยกันแล้วน่ารัก มีหลายโมเมนต์ที่พาแฟนคลับฟินอยู่เรื่อยๆ แถมหนุ่มเข้มหัสวีร์เมาว่ายูโรกำลังจีบพิ้งค์พลอย ล่าสุดหนุ่มยูโรออกมาเคลียร์สถานะระหว่างเขาและสาวพิ้งค์พลอยแล้วค่ะ โดยเจ้าตัวบอกว่าเป็นการแซวกันเล่นไม่มีอะไร ตอนนี้ยังไม่มีใคร ยังโสดอยู่กับพิ้งค์พลอยเป็นเพื่อนสนิทกัน ถามว่าจะจีบพิ้งค์พลอยไหม ก็อาจจะมีนิดๆ เราก็รู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่น่ารัก ผมว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะบอกทุกคนว่าเป็นยังไง เป็นเพื่อนกันตอนนี้ดีกว่า พิ้งค์พลอยก็ถือว่ายิ้มสวยเป็นสเปคเราเลย